จีนเปิดประเทศในปีนี้จะเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนความต้องการสินค้าเกษตร และดันราคาในตลาดโลกได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งคงชดเชยแรงฉุดด้านราคาจากความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกชะลอตัว มองมาที่ไทย ราคาสินค้าเกษตรของไทยคงเป็นทิศทางเดียวกับตลาดโลก และไทยอาจได้รับอานิสงส์ในการส่งออกสินค้าเกษตรไปจีนที่ดีขึ้นในปีนี้ โดยเฉพาะในกลุ่มที่ไทยพึ่งพาจีนในสัดส่วนสูงอย่างข้าว และมันสำปะหลัง ก็จะช่วยดันให้ราคาสินค้าในกลุ่มนี้ปรับตัวสูงขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อน เนื่องจากจีนมีความต้องการเพื่อใช้ในการฟื้นฟูประเทศ และสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ขณะที่สินค้าเกษตรของไทยในกลุ่มที่คงมีราคาปรับตัวลดลงจากปีก่อน เนื่องจากได้รับแรงฉุดด้านอุปทาน ซึ่งมีผลผลิตเพิ่มขึ้น และอยู่ในระดับสูงจากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวย แต่ก็ยังเป็นระดับราคาที่ค่อนข้างสูง คือยางพารา ปาล์มน้ำมัน และอ้อย อีกทั้งส่วนหนึ่งคงได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันโลกที่ผันผวนและปรับลดลงด้วย ในระยะข้างหน้า ประเด็นราคาสินค้าเกษตรส่วนใหญ่ที่ยังคงอยู่ในระดับสูง และความไม่แน่นอนด้านอุปทาน รวมไปถึงการรับมือกับประเด็นความยั่งยืนที่เป็นเรื่องใกล้ตัวมากขึ้น อาจกระทบต่อธุรกิจปลายน้ำที่ใช้พืชเกษตรเป็นวัตถุดิบให้เผชิญความท้าทาย ทำให้ธุรกิจจำเป็นต้องวางแผนบริหารจัดการต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่อง
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ